ทางกรุงเทพมหานครได้จัดประกวดรางวัล BMA MASS Award สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพื่อเป็นการยกย่องสื่อมวลชนที่มีบทบาทสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือ สวท ของเรา ได้รับรางวัลสุดยอดสำนักข่าวเกาะติดการทำงานและนโยบายของกรุงเทพมหานครค่ะ นายสุภพงษ์ชาวแล่นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT เป็นผู้แทนขึ้นรับรางวัล BMA Mass Insight สองพันยี่สิบห้า หรือรางวัลสุดยอดสำนักข่าวเกาะติดการทำงานและนโยบายของกรุงเทพมหานคร โดยการประกวด BMA MASS Award สองพันยี่สิบห้า นั้น เพื่อเชิดชูเกียรติและยกย่องสื่อมวลชนที่มีบทบาทในการนำเสนอข่าวสารของกรุงเทพมหานคร สร้างการรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง และการกระตุ้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาเมืองโดยปีนี้มีสื่อมวลชนส่งผลงานเข้าร่วมถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด ผลงาน ซึ่งคณะกรรมการได้คัดเลือกผู้ได้รับรางวัลรวม ยี่สิบ รางวัล แบ่งเป็น หก ประเภท สอง สาขา ครอบคลุมทั้งสื่อโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ และสื่อออนไลน์
หัวใจสำคัญของการ พัฒนาเมืองเนี่ยคือการต้องให้ประชาชนร่วมไปกับเรา เพราะว่าเมืองคือคนเพราะฉะนั้นการมีผู้ที่ช่วยกันสื่อสารนโยบายต่างๆ เพื่อให้ประชาชนมาร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยแต่ว่าปัจจุบันนี้การสื่อสารไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีสื่อหลายรูปแบบประชาชนเนี่ยก็จะมีช่องทางในการรับสารต่างกัน ถ้าให้กทมคนเดียวทำไม่มีทางถึงประชาชนทั้งหมดได้ ถ้าเรามีแนวร่วมมีสื่อมวลชนมีอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ก็ทำให้เราสามารถเข้าถึงประชาชนได้ดีขึ้น และเมื่อประชาชนเดินร่วมกับเราเนี่ยทำให้เราพัฒนาเมืองได้อย่างเต็มศักยภาพ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วม